สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการเกษตร สามารถสอบถามมาได้ที่ทางกำลังแผ่นดิน GIAR POWER ได้เลยนะครับ เพราะทุกปัญหาเรื่องการเกษตรมีคำตอบที่ GIAR POWER ครับ
มีอะไรที่เป็นข้อผิดพลาดของการตัดแต่งกิ่งที่พี่โต๊ดมองว่า
อ่า
ควรระวังคะ
อ่า ครับ
เป็นคำถามที่ดี เรื่องของ
ข้อควรระวังเนาะข้อควรระวัง
ใช่อ่าอันนี้คือจากประสบการณ์ตัวเอง เมื่อก่อนเนี่ยตอนนั้นเนี่ยต้นทุเรียนมันเป็นต้นทรงพุ่มใหญ่ เราอะเห็นการเพื่อนๆเราทำ pruning มาแล้วเราอยากจะทำเพื่อให้มีการควบคุมทรงพุ่ม
อืม
pruning คืออะไรคะ
การควบคุมทรงพุ่มนะครับเพื่อให้แบบว่าสวนมันสามารถมีช่องว่าง
ทนนิ่ง
อากาศถ่ายเทได้ดี มีแสงแดดส่องถึงพื้นเราจะทำแต่ว่าณปีที่เราเริ่มกลับมาทำสวนเนี่ยในปีที่อายุทุเรียนประมาณปีที่แปดเนี่ยทุเรียนมันออกและเก็บลูกช้า มันฝ่าจะได้ตัดผลผลิตประมาณช่วงเดือนมิถุนาซึ่งเรามองว่าถ้าเกิดว่าและปีที่แปด
ช้ากว่าเคยไหม
เก้า สิบเนี่ยสามปีแรกเนี่ยเราเจอปัญหาแบบนี้ปีเก้าสิบ สิบเอ็ด สามสี่ปีแรกมันเลยทำให้เราจะการตัดแต่งทรงพุ่มเนี่ยมันถ้าเกิดให้มัน work มากเนี่ยมันควรจะต้องทำตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนพฤษภาเพื่อมันมีเวลาฟื้นต้นของเขาในการเตรียมความพร้อมในการออกดอก
อ๋อ
และเมื่อเรามันปล่อยช้าจากปีที่แปดเราอยากจะทำมันกลายมาทำเมื่อปีที่สิบเอ็ดมันกลายว่ากิ่งมันก็แน่นไปหมดเราต้องเรียกว่าพอการตัดแต่งปุ๊บมันกลายเลยเป็น hard pruning เหมือนคนแขนด้วนมันเลยทำให้ปีแรกเนี่ยผลผลิตมันลดลงไปฝ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
โอ้
อ่าฝ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะแน่นอนครับจำนวนกิ่งก้านสาขาเขามันหายไปปริมาณใบเขามันหายไปมันก็ทำให้ผลผลิตมันลดลงไปร่วม
มันน้อยลงอาหายไป
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าเกิดของสวนไหนที่เป็นทุเรียนต้นใหญ่แล้วต้องการที่จะ hard pruning มาเพื่อบล็อกทรงพุ่มคุณควรจะทำแค่
ควรจะต้อง
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสวนค่อยๆทำไปอย่าทำปีเดียว
อืม อ๋อครับ
แต่ถ้าเกิดคุณทำปีเดียวคุณแค่หายแค่ปีเดียวนะอ่าแต่ถ้าคุณไม่อยากให้มันรู้สึกมันกระทบมากนัก
หายไปเลย ครับ
ก็ค่อยๆทำ
เดี๋ยวความรู้สึกจะ จะแป้วไปเนาะ <laughs>
อ่า
ยังไงนะครับ ฝากทุกคนกดติดตามช่องกำลังแผ่นดิน GIAR Powers ด้วยนะครับ โดยสามารถพิมพ์ค้นหาได้ที่ Google เลยนะครับ โดยพิมพ์คำว่ากำลังแผ่นดิน GIAR Powers ตามนี้เลยครับ และสำหรับใครที่อยากซื้อผลิตภัณฑ์ของทาง GIAR Powers ตอนนี้ทาง GIAR Powers ได้มีแอปพลิเคชันเป็นของตัวเองแล้วนะครับ มีชื่อว่า Gaia Market สามารถสอบถามวิธีการดาวน์โหลดกับทางแอดมินได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการเกษตร สามารถคอมเมนต์ไว้ที่คลิปต่างๆ ได้เลยนะครับ หรือสอบถามผ่านทาง ไลน์ โอ เอ ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ เพราะทุกปัญหาเรื่องการเกษตรมีคำตอบที่ GIAR Powers ครับ